ขณะนี้เรากำลังให้ปุ๋ย แคลเซียมโบรอนทางใบ ผสม แล้วก็ กับยาฆ่าแมลง ป้องกันศัตรูพืช ผสมลงไปในถังเดียวกันเลย แล้วก็สารจับใบด้วย วันนี้มีการพัฒนาขึ้นมาชัดเจนมาก ต้นมันสูงขึ้นมาเยอะเลย ครับ ชัดเจนกว่าเมื่อวาน อย่าง เยอะ มันก็ เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่ง แต่ก่อนเราอยู่แต่กับหมู วันนี้เรามาอยู่กับพืช ผัก ก็มารำลึกถึงตอนที่เราเรียน ปีหนึ่งทำแปลงผัก10 แปลง <laughs> ขุดดินมือแตกเลย ก็ตก30 กว่าปีเกือบ40 ปี <laughs> ที่เรียนมา <laughs> อันนี้เป็นแตงกวานะครับ เมล็ดพันธุ์ของ บริษัท KK Feed เมล็ดพันธุ์ของ OK Feed ของ คุณชินเถียนทิมนะครับ